ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้เฮียได้รับ สกินใหม่ของ Lindis นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้า เกม ROV กันเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะก็เข้าเกม ROV นะครับวันนี้เฮียได้รับสกินใหม่ Lindis แล้วนะฮะก็เลยพามารีวิวนะครับเป็นยังไง เริ่มเกมครับ โอเคครับ เอาล่ะเข้าไปเลยนะครับเมนูสกินใหม่ Lindis ฟรีนะครับไปทันทีตอนนี้คือเฮียยังเคลมสิทธิ์ไม่ได้นะต้องสู้กับบอสก่อนนะครับด่านที่16นะฮะ เริ่มต่อสู้ครับ โอเคผ่านทุกด่านแล้วนะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะเคลมสกินของ Lindis ได้นะฮะกดรับนะครับแต่เพื่อไปต่อครับ ก็ครบแล้วนะครับทำภารกิจครบวันนี้นะครับวันนี้วันที่11นะคะเหลืออีก6เหลืออีก5วันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทันนะครับ ก็ไปที่คลังนะครับ เอาไม่ใช่สิไปที่กล่องจดหมาย นะครับ เดี๋ยว หายไปไหนไม่ต้องเคลมหรอ เอาล่ะงั้นไปที่ฮีโร่ นะครับcarry แล้วไปดู Lindis
We are the eternal the balance must be maintained.
เลื่อนไปล่างสุด ตั้งสวมใส่ครับโอ้ my god
We are the eternal keepers of the lunar realm.
สวยงาม เยี่ยมมาก มันเยี่ยมมากจริงๆ <laughs> โอเคครับนี่ฮะให้มาดูนะครับวิธีการเคลมรับรางวัลสกิน Lindis นะครับแล้วก็ลักษณะของสกิน Lindis นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ